สวัสดีครับผม A Surasak นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ IKEA เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปเดินดูผ้าม่านเนาะเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้ทำการรื้อผ้าม่านเก่าแล้วก็ติดแอร์เข้าไปทำให้ผ้าม่านที่สูงชิดเพดานเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ วันนี้ผมเล็งๆผ้าม่านที่เป็น ผ้าม่านม้วนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่ IKEA มีแบบไหนบ้างครับผม ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เจอผ้าม่านที่เราต้องการแล้วนะครับอยู่ด้านหลังเองนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีผ้าม่านอยู่สองแบบนะครับก็จะมีม่านตาไก่นะครับแล้วก็ม่านม้วนนะครับตอนแรกหลังจากที่ผมเอาม่านเดิมลงเนี่ยผมคิดว่าผมจะติดม่านตาไก่นะครับหลังจากที่ไปหาข้อมูลแล้วเนี่ยการติดม่านตาไก่ใต้แอร์เนี่ยพื้นที่ในการติดม่านตาไก่เนี่ยมันจะใช้ ออกมาเยอะมากนะครับทำให้บานสวิงของแอร์เนี่ย ลมจะอาจจะไปโดนผ้าม่านแล้วก็ไม่ออกมาถึงเราก็ได้นะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าจะติดม่านแบบไหนดีก็ไปเจอว่ามีม่านม้วนนะครับ ใช้พื้นที่ในการติดนิดเดียวนะครับไม่บัง ตัว แอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ม่านสองแบบนี้มันต่างกันยังไงนะครับ ความกว้างที่ผมพูดคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ม่านตาไก่เวลาใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นแบบเฮ้ยมันเหมือนม่านที่อยู่ในห้องน้ำเลยนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ระยะห่างออกมาจากผนังที่ผมบอกนะครับก็จะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็คือว่า เห็นไหม มันออกมาเยอะมากเลยนะครับ คือถ้าเราติดแอร์ข้างบนเนี่ย บานสวิงแอร์ของเราอ่ะมันจะมันจะออกมาตรงเนี้ยลมมันอาจจะไม่ผ่านตรงนี้ก็ได้นะ ซึ่ง ทางทางแก้นะครับผมก็เลย ใช้เป็น ม่านม้วนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ความหนาการที่ยื่นออกมาจากผนังของม่านม้วนเนี่ยออกมานิดเดียวนะครับเมื่อเทียบกับม่านตาไก่เพราะฉะนั้น เราจะ เลือกม่านม้วนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เต็มๆมันเป็นยังไง นะครับเมื่อเราปิดลงมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ ที่จริงเราตัดสินใจมาจากบ้านแล้วนะว่าจะเราจะเอาม่านม้วนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปดูม่านม้วนกันว่ายี่ห้อที่เราจะเอาไปเป็นเรายี่ห้ออะไรนะครับเป็นยี่ห้อ IKEA นี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นรุ่น FRIDANS นะครับข้อมูลก็ตามนี้เลยนะครับ FRIDANS นะครับข้อมูลตามนี้ วิธีการใช้งานก็จะเป็นการ ดึงขึ้นดึงลงไม่ใช่ไม่ใช้แบบโซ่นะครับ ดันขึ้นมันก็จะขึ้นนะครับ พอดันลงมันก็ดึงลงมันก็จะลงประมาณนี้นะครับ ส่วนวัสดุของผ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นทึบแสงเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับผ้าใบนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้แหละเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ไปจ่ายตังค์ครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ได้ทำการติดแผ่นมาร์กจุดเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการติดก็ง่ายๆครับผมพับกระดาษครึ่งหนึ่งก็จะได้จุดกึ่งกลางของกระดาษนะครับแล้วก็วัดหาจุดกึ่งกลางของ ประตูด้วยตลับเมตรนะครับแล้วก็ติดเหนือประตูขึ้นไปประมาณห้าเซนติเมตรนะครับตามที่ คู่มือเขาแนะนำนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเจาะและติดตั้งเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงสวยงามอย่างที่อยากได้หรือเปล่าและใช้งานแบบไหนครับผม หลังจากนั้นให้เราทำการยึดน็อตนะครับ ยึดฝั่งละสองตัวโดยน็อตที่ใช้หรือสกรูที่ใช้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ห้ามใช้ ตัวที่เป็นสกรู สำหรับ countersink นะก็คือมันจะเป็นแบนๆนะครับ แบบนี้นะครับ และตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งผ้าม่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความกว้างก็จะพอดีเลยนะ ก็ออกไปด้านซ้ายด้านขวาข้างละสิบเซนนะครับเพราะว่าประตูเรากว้างทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบนะถ้าจะซื้อแบบหนึ่งร้อยหกสิบมันก็จะพอดีเกินไปแสงก็จะเล็ดลอดออกด้านข้างนะครับ ก็เลยเลือกซื้อเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบให้มันออกไปด้านข้างสักสิบเซนนะครับส่วนด้านบนเนี่ยขึ้นไปห้าเซนนะครับ โอเคเราจะไปทดลองใช้งานกัน ตัวนี้เป็นแบบ ดึงนะครับ ดึงขึ้นดึงลง ดึงลงมันก็จะลงนะครับ ดันขึ้นมันก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดึงลงสุดนะ มันจะสุดแค่ไหน พอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่นะ พอดึงลงสุดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ผมวัดให้มันถึงพื้นพอดีนะ ก็จะพอดีนะครับ แต่ มันจะไม่สวยตรงที่ พอดึงลงสุด มันจะเป็นเหล็กนะครับ มันจะเป็นเนื้อเหล็ก ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอการติดตั้งผ้าม่านจาก IKEA นะครับเป็นรุ่น FRIDANS นะครับขนาดกว้างหนึ่งร้อยแปดสิบ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ ไปซื้อได้เลยที่ IKEA นะครับดูแล้วเป็นโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นไม่บังแอร์ด้วยครับผมนี่คือข้อดี ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ